สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับกอบและช่อง DaraYan Channel กันอีกครั้งนะคะ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะที่อัปเดตคลิปดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคมมันค่อนข้างล่าช้าไปก็เยอะเหมือนกันเนาะ <laughs> พอดีว่าติดภารกิจหลายอย่างเลยนะคะ ก็เลยทำให้เออไม่ได้มาอัดคลิปให้เพื่อนๆนั่นเองเนาะอืมอ่ะไม่เป็นไร ก็ตอนนี้มีเวลาละ เดี๋ยวเราจะรีบอัดคลิปแล้วก็รีบอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับฟังคำทำนายกันนะคะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นฟังคลิปคำทำนายกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ดวงชะตาของเพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ของช่องเราเนาะแบ่งตามแบบไทยนะคะ สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้เนาะถ้าใครไม่มั่นใจว่าตัวเองเกิดวันไหนยังไงนะคะ หรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดในช่อง description ได้นะคะ เราใส่รายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ โอเคมาดูกันอันนี้เราจะเป็นการเปิดพื้นดวงโดยรวมก่อนนะคะอู้ใบแรกเป็นเก้าไม้นะ เดือนนี้อาจจะแบบงานยุ่งหรือเปล่า เออ มีงานเข้านะคะ ใบที่สองเป็นเด็กถือถ้วย ใบที่สามเป็นเด็กถือไม้นะคะ เออ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้แบบได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะในช่วงเดือนนี้ หรือบางคนแบบมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาเนาะทำให้เราแบบว่า เออ เครียดหรือว่าแบบไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะ ใบที่สี่เป็นสี่เหรียญ ใบที่ห้าตรงนี้นะคะเป็นราชาไม้นะคะ ใบที่หกตรงนี้เป็น The High Priestess นะคะ ตามมาด้วย The Moon จ้ะ และหกถ้วยนะคะ The Hermit นะคะ เออ มีไพ่เมเจอร์ขึ้นเยอะเหมือนกันนะ และใบสุดท้ายนะคะ ตรงนี้เป็นหกไม้ โอเค ก็ไม่ว่าเดือนนี้นะคะ เรื่องงานเราจะมีปัญหาหรือว่ามีงานเข้ามาเร่งด่วนยังไงนะ เรามองว่าท้ายที่สุดแล้วค่ะ เพื่อนๆก็จะสำเร็จนั่นเองนะ เพราะว่ามีหกไม้ขึ้นมาตรงนี้นะคะ หกไม้ก็คือไพ่แห่งแบบชัยชนะเนาะ เออ เป็น victory นะคะอ่าเรามาดูในส่วนของไพ่ Major Arcana กันเนาะ เพราะว่าในส่วนของไพ่ Major เนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะแบบมีอิทธิพลเยอะกว่าในส่วนของไพ่ Minor นั่นเองนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆมีไพ่ High Priestess นะคะ The Moon แล้วก็ The Hermit นะคะ ตรงนี้ อืม เรามองว่าเดือนนี้อ่ะ เอ อสิ่งที่มันจะเป็นอุปสรรคปัญหาของเพื่อนนะเรามองว่าเอ่อเวลาที่มันมีงานเข้ามาหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่มันเข้ามากระทบกับตัวเราหรือว่าเข้ามาเหมือนแบบมาแทรกหรือว่ามาทำให้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะในในช่วงที่เรากำลังโฟกัสกับอะไรบางอย่างว่ามีเรื่องเข้ามาแทรกอะมันอาจจะทำให้เรารู้สึกแบบหงุดหงิดก็ได้หรือว่าอาจจะทำให้เรารู้สึกแบบเหมือนหลุดโฟกัสไปอะเออแล้วมันเหมือนแบบทำให้เราเกิดความแบบรนอะไรเงี้ยว่าแบบเอ้ยจะทำทันไหมจะเสร็จทันไหมจะดีไหมจะทำได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยนะเออแต่ว่าอย่างที่บอกไปอะค่ะว่าไพ่อะมันขึ้นมาบอกว่าเพื่อนๆสำเร็จนะมันสำเร็จแน่ๆเพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างที่ที่เราอาจจะมีความแบบอยากจะเริ่มทำในช่วงเดือนนี้อะค่ะมันอาจจะต้องอาศัยในเรื่องของแบบการศึกษาเพิ่มเติมหรือเปล่ามี Hermit ตรงนี้เนาะอืม หรือการแบบต้องไปขอคำแนะนำหรือว่าขอคำปรึกษาจากคนที่เขาแบบมีความเชี่ยวชาญมีความรู้ที่เฉพาะด้านในสิ่งที่เรากำลังจะทำหรือเปล่าเนอะเออหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้แบบไป take course อะไรใหม่ๆก็ได้เพื่อที่จะนำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาพัฒนาตัวตนของเราพัฒนาอาชีพหรือพัฒนาเรื่องของการศึกษาของเราให้มันดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะอืม เอ่อก็อย่างที่บอกไปนะว่ามันจะค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยในเรื่องของการแบบได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในเดือนนี้เพราะว่ามีทั้งเด็กถือถ้วยแล้วก็เด็กถือไม้เกิดขึ้นตรงนี้นะคะไพ่เด็กมันก็คือการแบบได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือสิ่งใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะอ่านิดนึงแล้วกันถ้าเป็นในเรื่องของการลงทุนนะคะอืมด้วยความที่มันมีสี่เหรียญขึ้นตรงนี้แล้วเราขึ้นคู่มากับ The Moon เนาะเราอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเอ่อ คิดทบทวนให้ดีก่อนที่จะลงทุนทำอะไรลงไปเออถ้าอย่างแบบบางคนเป็นสายลงทุนหรืออยากจะเออ เริ่มต้นลงทุนทำอะไรสักอย่างนึงหรืออยากจะขยายสาขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเรามองว่าเดือนนี้ค่ะพยายามศึกษาตลาดให้ดีก่อนเออมองทุกทุกอย่างให้มันรอบด้านก่อนนะคะวางแผนให้ดีเนาะเออก่อนที่เราจะลงทุนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีโอกาสสำเร็จไหมมันก็มีเพียงแต่ว่ากว่ามันจะไปถึงขั้นตอนของความสำเร็จเนี่ยไพ่ตัวตนเราเป็นเก้าไม้เลยอะเออมันเหมือนแบบหลายๆอย่างอะมันเข้ามาหลายด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะก็พยายามแบบควบคุมในเรื่องไม่ใช่ควบคุม เหมือนกับแบบต้องจัดการดีกว่าเออจัดการในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ในสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องจัดการที่มันแบบ เร่งด่วนตรงหน้าก่อนนะคะเออแล้วก็พยายามใจเย็นๆเนาะอย่าอย่าลนอย่าโลกเออนะเรามองว่าเพื่อนๆก็จะผ่าน พ้นในเดือนของพฤษภาคมนี้ไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะ อืม เอ่อมีนิดนึงละกันเรามองว่าบางคนนะอาจจะมี โอกาสที่แบบมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพได้นะคะ ก็อย่างเช่นอันนี้อันนี้ก็มีอาการปวดหัวไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่แบบมันเครียดคิดมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็บางคนอ่ะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของระบบเอ่อความร้อนในร่างกายเราอะค่ะ มันเหมือนมันไม่ balance เออ บางคนแบบด้วยความที่ช่วงนี้อากาศร้อนใช่ไหม เราก็กินน้ำเย็นเยอะอะไรเงี้ย มันทำให้เอ่อเหมือนร่างกายเราอะค่ะมันเสียสมดุลในเรื่องของความร้อนเย็นแบบหยินหยางในร่างกายอะไรเงี้ย เออ อาจจะต้องดูนิดนึงนะคะในส่วนนี้เนาะ อืม นะ เอ่อ ในส่วนอื่นๆหรอ เรามองว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะอยากจะหาผู้ช่วยเหลือนะคะ หรือว่าอยากจะหาแบบทีมเวิร์กหรืออะไรอย่างเงี้ย เรามองว่าคนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ เพื่อนร่วมงานเก่า หัวหน้าเก่าอะไรเงี้ย เขา จะสามารถ support เราได้นะ เออ อย่างบางคนแบบเจอปัญหาอะไรบางอย่างเราคิดไม่ออกไม่รู้จะทำยังไงก็ลองปรึกษาเพื่อนดูก็ได้ บางทีเขาอาจจะไม่รู้ แต่ว่าเขาอาจจะ เอ่อ มีแนวทางที่จะแบบว่าช่วยแนะนำเราก็ได้ หรืออาจจะแบบมีคนแนะนำให้เราก็ได้นะคะ เออ เนี่ยไปคุยกับคนนั้นสิ คนนี้สิ อะไรเงี้ย มันน่าจะดีอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นไปได้นะคะ ก็มีประมาณนี้นะในส่วนของ เอ่อ พื้นดวงเนาะ โดยทั่วไปนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันแบ่งเป็นเรื่องๆไปนะคะ ก็จะ เริ่มจากเรื่องของการ การงานก่อนเนาะ เออ มาดูกันว่า ภาพรวมนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานของผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกเป็นหนึ่งดาบเนี่ยเห็นไหมมันมันมีโอกาสได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆจริงๆนะในเดือนเนี้ยตามมาด้วยหนึ่งถ้วยเอ้ยเนี่ยมันมีหนึ่งถ้วยเหมือนกันเลยแสดงว่าเดือนนี้มันต้องมีการได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคนเกิดวันเสาร์หรือบางคนอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่ก็ได้นะ ตามมาด้วยราชาถ้วยนะคะและหกดาบนะโอเคถ้าจากหน้าไพ่ตรงนี้นะคะในเรื่องของการงานนะก็อย่างที่บอกไปว่ามีโอกาสนะคะที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหม่เริ่มต้นงานใหม่หรือ เริ่มทำอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันเป็นแบบ สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแบบเหมือนเป็นแบบ new brand new fresh เลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพียงแต่ว่าสิ่งนี้ค่ะไพ่เขาบอกว่ามันอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยเนาะกว่าที่มันจะสำเร็จหรืออาจจะต้องพบเจอกับอุปสรรคหรือต้องเจออะไรบางอย่างที่มันเหมือนทำให้เรารู้สึกแบบต้องมีความอดทนต้องเหนื่อยอะไรเงี้ยนะคะมันถึงจะสำเร็จนะคะบางคนเอ่องานใหม่หรือสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเริ่มต้นทำเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกลก็ได้หรืออาจจะต้องเดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่ามีหกดาบขึ้นตรงนี้นั่นเองนะแต่เรามองว่าโดยรวมอะค่ะมันมันค่อนข้างออกมาดีนะอืม โดยเฉพาะถ้าใครที่ทำในเรื่องของแบบพวกการขนส่งก็ดี พวกเขาเรียกว่าอะไรนะ ชิปปิ้ง โลจิสติก อะไรอย่างเงี้ย เราว่าเดือนนี้ค่ะค่อนข้างโดดเด่น ดีไม่ดีอ่ะ คืองานมันเข้ามาเยอะจนเหมือนแบบเราอ่ะ manage ไม่ทันด้วยซ้ำ เพราะว่าด้วยความที่ไพ่พื้นชะตาเนาะของเพื่อนมันเป็นเก้าไม้ตรงเนี้ยนะคะ เออ มันเหมือนแบบ อู้ คนนั้นก็เร่ง คนนี้ก็ด่วนอะไรอย่างเงี้ย จะส่งของทันไหม จะแบบ เออ ดีลกับลูกค้าทันไหม อะไรประมาณเนี้ยนะ เออ ก็ลองดูในเรื่องของการจัดการทั้งเวลา แล้วก็ในเรื่องของ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ระบบ ภายในของบริษัท หรือระบบที่เรากำลังจะแบบ <coughs> เริ่มต้นทำอะไรเงี้ยนะคะ เออ พยายามวางระบบให้ดี เรามองว่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วย เอ่อ ผ่อนเนาะ เออ ในเรื่องของการที่แบบเราจะต้องไปลงมือทำเองอะไรเงี้ย ได้ค่อนข้างโอเคนะคะ อืม มา ไปดูกันในส่วนของการเงินกันบ้างนะคะ ภาพรวมการเงินเดือนนี้จะเป็นอย่างไร ใบแรกเป็นราชินีถ้วย ใบที่สองเป็นสามไม้นะคะ ใบที่สามเป็นสองดาบ และใบสุดท้ายตรงนี้เป็นสี่ดาบ อืม ต้องบอกตามตรงว่าเงินเนี่ยอาจจะค่อนข้างนิ่งนะ ด้วยความที่ไพ่พื้นชะตาของเพื่อนๆเนี่ยก็มีสี่เหรียญขึ้นตรงนี้ คือมีเงินไหม มีแต่เงินเนี่ยค่อนข้างนิ่ง แล้วก็อย่างที่บอกไปว่า เอาจริงๆแล้วในเดือนนี้ไพ่ไม่ค่อยสนับสนุนหรือว่าแนะนำในเรื่องของการลงทุนสักเท่าไหร่นะคะ เออ ต้องบอกไว้ก่อนนะ คือ มันน่าจะเป็นในช่วงเดือนของการที่เราสามารถวางแผนอะไรเงี้ยได้ หรือ การแบบเริ่มมองหาการดิวลูกค้ามองหาตลาดศึกษาตลาดอะไรเงี้ยได้ แต่ว่ามันน่าจะยังไม่ใช่เดือนที่เพื่อนๆควรจะ action ทำอะไรลงไปในเรื่องของการลงทุนนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะ อืม บางคนอาจจะมีค่าใช้จ่ายไปในเรื่องของสุขภาพได้นะคะ มีสี่ดาบขึ้นตรงนี้ก็พยายามดูแลรักษาสุขภาพให้ดีเนาะ เอ่อ นอกจากนี้เรามองว่าบางคนอาจจะมีค่าใช้จ่ายไปกับในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของที่อยู่อาศัยก็ได้นะ เออ เพราะว่ามันมีสองไม้ เออ ขออภัย สองดาบกับสี่ดาบขึ้นตรงนี้นะคะ บางคนอาจจะเริ่มมองหาที่อยู่ใหม่ก็ได้นะ เออ มีสามไม้ขึ้นตรงนี้นะคะ หรือถ้าไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นในเรื่องของการเดินทางก็ได้นะ บางคนอาจจะมีแพลนหรือว่ามี เอ่อ เขาเรียกอะไร มีทริป เออ ในเรื่องของการแบบอยากจะเดินทางไกลในช่วงเดือนนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นอะไรที่มันปุบปับเข้ามาก็ได้ว่า เฮ้ย อยู่ดีๆจะต้องแบบเหมือนจะต้องไปตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย เออ เรามองว่าก็มีโอกาสที่จะต้องเสียเงินไปกับในเรื่องของการแบบวางแผนทริปการเดินทางอะไรพวกนี้ได้ เพราะอย่างที่บอกไปว่าการงานเนาะ บางคนอาจจะต้องแบบเดินทางไกลมากขึ้น หรือต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับในเรื่องของการเดินทางมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องมีการแบบเหมือนจัดสรรปันส่วนเงินเนาะในเรื่องของการเดินทางให้มันแบบมีความชัดเจนแล้วก็ เอ่อ ให้มันแบบ เป็นสัดเป็นส่วนอะไรอย่างเงี้ย เรามองว่าเพื่อนๆก็จะผ่านในเรื่องของการเงินในเดือนนี้ไปได้ด้วยดีนะคะนะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้เงินจากทางไกลก็ได้นะ เออเนี่ย มีราชินีถ้วยกับสามไม้ตรงนี้ เออ บางคนอาจจะได้เป็นเป็นเงินหรือว่าเป็นรายได้พิเศษบางอย่างมาจากผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าก็ได้นะคะ ซึ่งคนคนนี้อาจจะแบบอยู่ทางไกลจากเราก็ได้นะ เออ นะ แต่ถามว่ามันเยอะไหมเรามองมันก็ไม่ได้เยอะ อะไรหรอก เออ เพียงแต่ว่ามันก็จะพอมีเข้ามาบ้างอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันในเรื่องของ อะไรต่อดี สุขภาพเนาะ อ่ะ ไปสุขภาพกันก่อน สุขภาพนะคะ เดือนนี้จะเป็นอย่างไร หนึ่งถ้วยนะคะ เอ่อ อัศวินเหรียญนะคะ สี่ดาบนะ และเก้าเหรียญ โอเค ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เดือนนี้นะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์แบบ ไม่อยากจะบอกว่ามันคือการล้มหนอน ล้มหมอนนอนเสื่อ เออ นะ เออ มันน่าจะเป็นช่วงที่เราอาจจะต้องพักก็ได้ค่ะ บางคนอาจจะแบบเป็นไข้หวัดอะไรเงี้ย อาจจะต้องพักสักวันสองวันอะไรเงี้ย คือจากหน้าไพ่แล้วมันไม่ได้มีอะไรที่มันเจ็บป่วยแบบร้ายแรงมากนะ เพียงแต่ว่ามันมีการที่จะต้องแบบดูแลในเรื่องของสุขภาพให้มากขึ้นนั่นเองเนาะ อืม ใครที่มีนัดหมอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่จะต้องแบบ follow up อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไปตามนัดนะคะ อย่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่าแบบว่าเลื่อนไปเลื่อนมาอะไรเงี้ย อย่าไม่ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพนั่นเองนะคะ นะ อืม ไปดูกันต่อในเรื่องของ โชคลาภกันบ้างนะคะ ดูซิ เดือนนี้จะมีโชคลาภไหม ใบแรกเป็น Hierophant นะคะ ใบที่สองเป็นเด็กถือเหรียญ ใบที่สามเป็นห้าถ้วย และใบสุดท้ายนะคะ ตรงนี้เป็นแปดดาบ โอเค ก็ต้องบอกตรงๆว่าโชคลาภไม่มีนะคะ เออ พยายามอย่าไปเสี่ยงโชคเนาะในเดือนนี้นะ แต่ถ้าใครแบบเป็นสายเสี่ยงโชคอยู่แล้วมันอดใจไม่ไหวอะไรเงี้ย ก็ ก็ได้นะ เอาเป็นว่าเอาให้มันน้อยลงแล้วกันแบบเล็กๆน้อยๆพอแบบเป็นยาใจอะไรเงี้ย ให้จิตใจมันกระชุ่มกระชวยได้มีการลุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ เรามองว่าโชคลาภเดือนนี้อะค่ะ มันน่าจะมาจากการที่เราไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากกว่า เออ ขอพรในสิ่งที่เราแบบเคยผิดหวังเสียใจมาอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เรามองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ ท่านก็จะ เอ่อ เหมือนเมตตาเนาะ ประทานพรให้เพียงแต่ว่า พรที่เราขอค่ะ อย่าขอให้มันใหญ่เกินบุญ เกินตัวเราเนาะ เออ อาจจะแบบขอให้ชีวิตมันราบรื่นขึ้น หรือว่าขอให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้น อันเนี้ยมัน มันยังพอแบบ พอเป็นไปได้ แต่อย่างบางคนแบบไปขอแบบขอรางวัลที่หนึ่งอะไรอะไรเงี้ย บางทีมัน มันเป็นสิ่งที่มันยิ่งใหญ่เกินตัวเราไปอะไรเงี้ย ท่านก็อาจจะไม่สามารถประทานพรให้เราได้นะคะ นะ เออ ใครที่พบเจอกับปัญหาอุปสรรคหรือว่าเรื่องที่มันผิดหวังเสียใจอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆเคารพนับถืออยู่นะคะ เรามองว่าเดือนนี้ก็ น่าจะ มีโอกาสได้ตามพรที่ขอไว้นั่นเองนะคะ อ่ะ ไปดูกันในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ ความรักจะรวมทุกสถานะเลยนะคะ ไม่ได้แยกให้นะ มาดูกัน ใบแรกเป็นสามเหรียญนะคะ ใบที่สองเป็นสี่เหรียญ เป็น Empress และ Queen of Cups นะคะ ก็โดยรวมนะความรักเดือนนี้ มันก็ยังโอเคอยู่นะ ยัง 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 เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ถ้าคนที่มีคู่แล้วมีแฟนแล้วหรือมีคนคุยอะเรามองว่าความสัมพันธ์มันก็ยังดำเนินไปได้ด้วยดีแหละ เออ มันมีความรักอยู่ตรงนั้นเพียงแต่ว่านิดนึงละกันในส่วนของคนที่มีครอบครัวแล้ว มีสามีมีภรรยาแล้วอะค่ะ มันอาจจะมีใครบางคนที่เข้ามาเหมือนแบบพยายามจะพูดจะคุยกับเราอะไรเงี้ย ทำให้เรารู้สึกดี แต่เหมือนจิตใจเราก็ยังรู้ว่า เออ เราอะเป็นคนมีเจ้าของแล้วนะ มัน มันไม่สามารถที่จะแบบ เป็นไปได้มากกว่าการที่แบบเป็นเพื่อนที่ดีเป็นมิตรที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พยายามดูแลในเรื่องของจิตใจของตัวเองเอาไว้ด้วยนะ ขอให้มีความมั่นคงนะคะ ในคู่ของตนเนาะ เออ ในส่วนของคนโสดนะ เรามองว่าเดือนนี้มันมีคนเข้ามาคุยด้วยแหละ เออ เพียงแต่ว่าพอมันมี Empress ขึ้นเนี่ย ก็ถ้าเป็น ถ้าคุณเป็น เป็นผู้หญิง เอาไม่เอาดีกว่า เพศไหนก็ได้ เออ ดูให้ดีนิดนึงแล้วกันว่าคนที่เขาเข้ามาคุยกับเราอะค่ะ เขา มี ใครที่เป็นตัวจริงอยู่แล้วหรือเปล่า เออ หรือถ้าเขาแบบเคยมีครอบครัวมาหรือยังมีครอบครัวอยู่เนี่ย เขา แบบอยากขาดกันแล้วจริงๆใช่ไหมอะไรเงี้ย อย่า อย่าให้มันเกิดเป็นเหตุการณ์ที่ว่าทางนั้นก็ยังไม่ขาดแล้วมาคาราคาซังกับเราหรืออะไรประมาณเนี้ย มันก็จะไม่ดีเนาะ อืม เพียงแต่ว่าในเดือนนี้ค่ะ ถ้าจากหน้าไพ่ตรงนี้นะ เรามีความรู้สึกว่าเพื่อนๆน่าจะ น่าจะเหมือนโฟกัสกลับมาในเรื่องของการแบบรักตัวเองมากกว่า เหมือนแบบขอให้ฉันได้แบบ ได้แต่งตัวสวยๆ ได้อิ่มอกอิ่มใจ ได้ทำอะไรในสิ่งที่ฉันชอบ สิ่งที่ฉันรักอะไรอย่างเงี้ย มากกว่าที่จะแบบเหมือนไปเทใจให้คนอื่นนะเนาะ เออ อันนี้ใน ในส่วนของของคนโสดนะ อืม มองว่าอย่างนั้น เอ่อ ในส่วนของคนที่มีแฟนแล้วอะค่ะ หรือว่าแต่งงานแล้ว ถ้ายังไม่มีทายาทเดือนนี้มีโอกาสอยู่นะ เออ มี Empress ขึ้นตรงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะมีทายาท มีบุตรในเดือนนี้ก็ถ้ายังไม่พร้อมยังไงก็ป้องกันไว้ให้ดีด้วยนะจ๊ะ นะ โอเค มา เอ่อ อ๋อ นิดนึงละกัน ในส่วนของคนมีคนคุยหรือคนโสดนะ เรามองว่าถ้าคบใครในช่วงนี้เหมือนความสัมพันธ์มันเหมือนจะยังไม่ค่อยเปิดเผยเท่าไหร่ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของคุณแม่หรือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงอะนะคะ ไม่ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งเนี่ยแหละ เออ เขาอาจจะยังแบบไม่ค่อยโอเค หรือยังไม่ค่อยอยากจะยอมรับให้เรามีแฟนอะไรเงี้ย ความสัมพันธ์มันเลยยังเป็นการแบบว่าคบหากันแบบไม่ได้เปิดเผยนั่นเองนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของคำแนะนำกันบ้างนะคะ คำแนะนำเรานำการ์ดเพื่อนใจนะคะ มาเปิดเป็นคำแนะนำให้เพื่อนในเดือนนี้นะคะ ด้วยความที่แบบเออเป็นช่วงเดือนของวันวิสาขบูชานั่นเองนะ เราก็อยากจะนำหลักธรรมคำสอนนะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆนั่นเองนะคะ มาดูกันว่าเพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์ในเดือนนี้ได้เป็นใบไหนนะคะ นี่ เอ่อ ได้เป็นโดนัทนะคะ เออ มีใครหิวหรือว่าอยากกินโดนัทหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอามาดูกันว่าโดนัทบอกว่าอะไรนะคะ เขาบอกว่าถึงจะมีความรู้รอบตัวมากมายสักแค่ไหน ถ้าเราไม่รู้จักตนเองอย่างแท้จริง ความรู้ของเราย่อมไม่สมบูรณ์ อย่าให้ความรู้ของเราเหมือนขนมโดนัท ความรู้รอบตัวหนาฟู แต่ความรู้เกี่ยวกับตนเองกลวงโบ สังเกตตัวเองให้มาก อ่านตัวเองให้ออก บอกตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้เป็น รู้จักปรับปรุงแก้ไขตัวเองอยู่เสมอๆนะคะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากการเพื่อนใจนั่นเองนะคะ ก็ลองนำคำแนะนำนี้ไป คิดพิจารณาแล้วก็ลองนำไปใช้กับชีวิตประจำวันในเดือนนี้ดูนะคะ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปดูดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคมของเพื่อนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการอ่านไพ่ทำนายไพ่ของก๊อฟสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะหรือถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากจะ ช่วยสนับสนุนการทำช่องนะคะ สามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะ หรือปุ่มขอบคุณ นะคะ ก็จะ เป็นการช่วยสนับสนุน support การทำช่องได้เป็นอย่างดีอ้อหรือช่วยดูโฆษณาจนจบด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสนับสนุน support ช่องได้เป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะ โอเค ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ